โอเคครับวันนี้ผมชอบ poongod x2 วันนี้อ่ะก่อนไปดูบรรยากาศห้องซ้อมมาผมมีกิจกรรมดีๆมาแนะนำก็คือชุดนี้ ชุด ชุดอย่างสวยโคตรน่ารักอ่ะ กับชุดนี้ครับ Heart Break Sailor กับแฟชั่นชุดนักเรียนสวยแฟชั่นที่เคยขายไปแล้วครับ แล้วก็เอากลับมาขายอีกครั้ง อื้อหือเฟี้ยวจ้า ก็หลายคนเรียกร้องให้กลับมาเยอะนะ ก็กลับมาแล้ว ใครที่อยากได้ อย่าลืมไปจัดด้วย สวยจัดชุดเนี้ยหืมอย่างเท่สวยอ่ะ ดีชุดเฟี้ยวจัดเลยทุกคน แล้วก็กิจกรรมต่อไปนะครับ ก็เป็น เป็นโหมดใหม่ ไม่ใช่กิจกรรม เป็นโหมดใหม่ โหมดที่กำลังจะเข้ามาในเกมนะครับ โหมด สอง วี สอง เตรียมพร้อมกับเพื่อนในสนามรบของคุณด้วย แบบเป็นโหมด สอง วี สอง คล้ายๆ หนึ่ง วี หนึ่ง ที่เคยเอามาแล้วนะครับ แล้วก็เหมือนจะออกไปแล้วหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ดูแป๊บนะครับ คล้ายๆโหมด หนึ่ง วี หนึ่ง ที่กลับเอาเอาเข้ามาแล้วก็เอาออกไปแล้ว แต่นี่เป็น สอง วี สอง ก็ไปรับชมบรรยากาศห้องซ้อมกันเลยครับ ไป
แล้วเหมือนเราจะไม่ลงกับเอ้ยมันน่าจะลงวงฟ้ากว่านะ
ไอ้เมลโดดแยกไปคนเดียวเลยไอ้ที่เหลือสามเลย
ไปแค่สองคนเหมือนเดิม
เก็บปืนได้สัตว์
ลงบ้านตะลิงแทนเราเลย
บ้านมีใช่ปะ
เออเมลบ้านตะลิงนั่นแหละเมล
เออกูเก็บปืนก่อน
มีปืนปะ
ไปอยู่ข้างบนเฮ้ยมีรถมามีรถมาเฮ้ยรถทิ่มรถทิ่มรถทิ่ม
รอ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 ที่มินมาดิ
ต้องเอานะมันทิ่มนะ
ตัวข้างในดาวกูดาวเมลส่วนข้างนอกหน่อยดิมาแล้วมาแล้วมาแล้วเล่นหน่อยล้างใต้ห้องเออสวยสวยปูนตีน
จะดาวแล้วมันเข้าไปแล้ว
พี่จะตาย
จะดาวหนึ่งแล้ว
อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันไว้อยู่ด้วยกันไว้พี่จะตายอ่ะยาวอยู่อ่ะ
เฮ้ยจะดาวหนึ่งจะดาวหนึ่งตรงกูเจ็บมากเลยเจ็บสองด้วยไอ้เหี้ย
ดาวดาวอยู่ดาวดาวอยู่
เมลดิเมลดิ
แล้วตัวพี่โรจะดาวโดนร้อยโดนร้อยยี่สิบเจ็ด
ได้ดาวมาดาวเมล
ซ้อนหน่อยดิ
เฮ้ยเลยเดียวเลยก็ต้องปูนต้องปูนมีหนึ่งนะต้องปูนต้อง
ดาว
กูได้นะเว้ย
ดาวอีกดาวอีกตัวเดียว
ดาวสวยสวย
ดูให้พี่โน่
ตรงไหนอ่ะตรงไหน
ไม่อยู่กับกูอ่ะต้องต้องปูนเปล่าระวังนะกูพันยานะกูพันยานะเล่นเลย
ข้างใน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 อยู่ข้างในตัวเดียวดูหน่อยช่วยคนหนึ่ง
เฮ้ยข้างบนยิงข้างบนยิง บนข้างบนยิงข้างบนยิงข้างบน
ช่วยคนหนึ่งช่วยคนหนึ่งเมลช่วยสวยสวย
หมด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 
ชุบชุบหน่อยเมียวชุบกูข้างบนยิง
ข้างบนมาเมลเมลลอง ข้างบนลงมาแล้วน่ะ
เหี้ยละ
โอ้กูติดพิษดาวอู้ล้มอะไรกันวะ
กูลงมา
ไปอยู่ลงมาปะลงมาปะอยู่
มาลงมา
ซ้อนพี่ไว้หน่อยดิฮัลโหล
เอาระเบิดใครมัน
เฮ้ยตรงนี้เล่นได้ตรงนี้เล่นได้นะ
มันมาแล้วนะเว้ยปืนปืนปืนยืนที่ปืน
ระเบิดใครอ่ะ
จ้างกับระเบิดแบบไอ้ปืนอยู่ลงห้องเนี่ยลงห้องเหลือตัวเดียวเลย
ตรงไหนตรงไหน
เนี่ยหน้าเนี่ยหน้ากูเนี่ยข้างในเนี่ยเมลขวาไปเจอเลยเนี่ยข้างในเนี่ย
ดาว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 เอฟเจ็ดเอ
ดาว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 
เนี่ยเนี่ยตรงกูตรงกูมีอีกตรงกูมีอีกเนี่ยตรงกูเนี่ยเดี๋ยว
ฟเจ็ดดาวเอฟเจ็ดดาวเอฟเจ็ดดาว
ไหนวิวไหนจอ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 เลยจอจอเลยจอเลย
กูจะเจาะมาเอาตรงกูกูเจาะให้เมล
เฮ้ยต้องกูเอฟเจ็ดดาว
ดาว
มาดิ
สวยดาวดาว
ไป
ข้างบนข้างบนมีเฮ้ยไม่ชุบเพื่อนมันชุบเพื่อน
มาอีกแล้วมีตี้เดินมามีตี้เดินมามีตี้เดินมา
มีตัวนึงมีตัวนึงอยู่อยู่ตรงคอนอยู่ตรงคอน
วิวลองวิวขวามีวิวหลังวิวขวามี
โอเคโอเคมีเลือดป่ะมีตัวหนึ่งหน้าหน้าของคุณอ่ะ
ตัวเดียวเลยเหลือตัวเดียวไม่ใช่หรอ
ขอยาหน่อยขอยาหน่อยเอาดิเอาดิ
เอาแม่งดิ
เอาดิมาดิเอาไม่จริงเอาไม่จริงเอาไม่จริงมาดิ
อุ้ยเน็ตปิง
กูให้กูตุยให้กูเอาจริงๆมาดิเฮ้ยดาวเอาดิ
เน็ตปิงอ่ะ จะดาวแล้ว
เดี๋ยว
ดาว
สวยปูนปูนปูนชุบ
ข้างบนยิงไอ้เหี้ย
ดูดิเหี้ยระเบิดวอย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 
ว้าว
ไม่มีที่อื่นมาหรอวะทุกคนสวย เล่นด้วยกันไหมได้ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ไม่มาครับกดกดก็กดเยอะ
ไม่ข้างในใครวะเฮียกูไม่เอา ยาหมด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 
จะมองย้ำแม่งกับแม่งกันท้า
กูมีอยู่กูมี
ไอ้ยาบงยาแม่งมาแม่งกันท่าหน่อยดาวรู้ไหนมาข้างเงียบยิงยิงยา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 ดิ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ใครใครจะไปอ่ะ
ยิงยาเนี่ยปืนยิงยายิงกูหน่อย
ยิงยาอะไรอ่ะ ไม่มี
อันนี้กูดูคนให้กูดูคนอยู่
สวยรอรับข้างบนอยู่ใจไม่ต้องรีบ
ไอ้เหี้ยยาไม่มีเหมือนกันนะ
มีสามอ่ะ
ที่มีหกคน คนที่มีหกมาพี่คน คนเหรอ
ใช่ไหม
มันมี เอ็ม เจ็ดเก้า ตัวหนึ่งนะตรงคอนตรงนั้นอ่ะกูยิงดาวกูเออ
เออใจเย็นเล่นได้อยู่เลยเรารอเคลียร์ซ้ายไว้
ผมมีโดนนะฮัลโหลผมมีโดน
เล่นด้วยกันไหม ปล่อยดิปล่อยดิปล่อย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 
ปล่อยมาข้างหน้าเลย
นั่งเย็นๆไว้เล่นด้วยกันไว้
บนหัวเนี่ยบนหัวเนี่ยเรานะ
เพราะว่าบ้านมีตัวหนึ่ง
เนี่ยบนหัวเราก็มีเนี่ยตรงบนหัวเรามี
อุ้ยตีเลย บนสี่เลยสี่ละสี่ละบนสี่ละอยู่บนสี่เลย
โอเคสี่สี่
รอรับรอรับ รอรับเลยเราได้อยู่ มันจะลงรอดักเลยดักไปดัก
เจอคู่แล้ว
เฮ้ยขอทิ้งเงี้ยดิ
ขวา
โคโน่ผมจะมาแล้วอะ
ได้บาเลตแบบเมลเมลมาเล่นเล่นป่ะเมล
อืมลงมาแล้วเนี่ยลอยอย่างนี้เนี่ย
โอ้ยเฮีย
เฮ้ยเหมือนมีคนอยู่ตรงกู
ลงฝั่งไหนวะฝั่งซ้ายมันไม่ลงอ่ะลงไหนอ่ะ
ขวาแน่นอนเลยก็ลงขวา
บนหัวผมแล้ว
กูดักอยู่ตรง
นี่ไงลงไต่หินอยู่ไต่หินอยู่
ดาว
ไต่หินนี่ในก้าวอยู่น่ะมันจะลงลงลง
กูโดดโดดมาสองเลย
ดูลงคุณอ่ะ
ดาวจะดาวอีกมาดิ
ท้ายหน้าบนหรือเปล่าหน้าบนแน่เลย
มีตัวนึงบนแหละข้างบนสูง
ข้างบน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 อยู่ข้างบนข้างบนต้องเหลี่ยมเลยเหลี่ยมเลย
เออตัวนึงเฮ้ยไม่ได้ดอกไม่ได้ดอกเออเออเออ
อยู่ต้องเหลี่ยมอยู่ต้องเหลี่ยมเฮียเหลี่ยมเหมือนไอ้เฮียวิวเลย
มาเด็ก เต้นเต้นเต้นตีเหลี่ยมเฮียอะไรกูไม่เหลี่ยมไหนเดมา
กูอยู่เก้ากูได้อยู่เก้ากูได้อยู่เก้า นี่อยู่เก้าวิ่ง
ยืนยืนเต้นได้ยืนเต้นนี่มายืนเต้นมายืนรวมกันหน่อยเร็วมายืนรวมกันหน่อยเร็วมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ตรงไหนมีกระสุนไหม ไม่ไม่ตรงไหน
ไอ้เฮียแล้วเขา
มาเร็ว
มีกระสุนไหมกูได้กูได้คิวแล้วเนี่ยกูหาก่อน
หมั่นไส้ไอ้เฮียเรามายืนเต้น
มายืนเต้นมายืนเต้นมาเร็วมายืนเต้น
ไหนวะ เอากระสุนอยู่เก้าไหนวิวมีปะกระสุนเล็กกับเพนอยู่ตรงไหนวะเอามามา
อยู่กูมีมีมีกูมากูมามามาเนี่ยอยู่ตรงกูเลยตรงกูเลยมาเอาดิ
มีอยู่เก้ามาเอามาเอามา ไปลองยิงไปลองยิงแต่ได้เฮีย
เดบาดมดาดมมาดำมาดำ
พันยังไงก็ไม่ทันนะเฮีย
ไม่ถึง ไม่ถึง ยิงโขย
ห้าม คนอะไรยิง ยู เอ็ม พี คมจัด เป็นยังไงกันบ้างครับ อุ๊ย หูฟังหล่น <coughs> กับบรรยากาศห้องซ้อม คือบอกเลยว่าผมน่ะ คนอะไรมันเล่นโหดแทบทุกปืน โอ้ไม่ค่อยอยากจะแอคเท่าไหร่ แบบ ยู เอ็ม พี แบบให้หัวแบบ หืม แดงๆเถือกเลยอะทุกคน ก็ฝากติดตามผลงานของ เอ เอ ด้วยนะครับ ที่แข่งแล้ว น่าจะวันที่ ยี่สิบ นะ Attack All Around Season ห้า ฝากเชียร์กันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามช่องแฟนเพจพี่ใน YouTube ของผมด้วยนะครับ แล้วก็พี่ๆในทีมผมด้วย ไว้เจอกันคลิปหน้า แล้วคลิปนี้บ๊ายบายครับ